TikTok ทุกเช้าก็ต้องมาคุยกัน เมื่อคุยกันแล้วคือเสียงราษฎรที่ผู้แทนราษฎร ผู้แทนปวงชนชาวไทยต้องรับทราบ ว่า4 เดือนแล้วนะครับที่ประชาชนหย่อนบัตรเลือกตั้ง ให้พวกท่านทั้งหลายมาเป็นรัฐบาลแทน ทหารกบฏชาติโทษประหารชีวิต แล้วก็มาริเริ่มสร้างสรรค์นำประชาชนแทนประชาชน ปรากฏว่าเอาเข้าจริงประธานรัฐสภานี่นะครับโดยทุจริตไม่ยอมเสนอคนที่ประชาชนต้องการนั่นคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้รับเสียงเห็นชอบครับจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกิน251เสียง ในวันที่13กรกฎาคม2566ไปดูรายงานการประชุมของสภาสิ สว่าศูนย์คะแนนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการ เห็นชอบครับให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีเลย เพราะรัฐธรรมนูญหลักมาตรา159กำหนดไว้ชัด ว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไปอ่านดูดิครับท่านที่เคารพ แต่เพราะพรรคการเมืองนักการเมือง ทุกพรรคไม่อ่านแล้วก็ไปสู้ให้ประชาชน ว่ามาตรา159เป็นมาตราเอกบทเฉพาะกาลนั้นมันสิ้นสุดกาลเวลาไปแล้วสมาชิกวุฒิสภาไม่มีอำนาจที่จะมาโหวตนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว เพราะนี่คือรัฐสภาไม่ใช่ชุดแรกไปอ่านดิครับ ความเป็นผู้นำของผู้แทนราษฎรจะต้องนำประชาชนและจะต้องนำชี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาล ไม่มีคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญสูงสุด เราจะยอมรับกันทำไม คนพูดไม่ใช่ผู้จัดรายการ TikTok ผู้จัดรายการโลกโซเชียลคนพูดต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองชลน่านศรีแก้ว พิธาลิ้มเจริญรัตน์ วันมัวหมัดนอมาทา แต่คนเหล่านั้นไม่ยอมพูดถึงเรื่องนี้ วันนี้จึงตกเป็นเบี้ยล่างของการกำหนดนายกรัฐมนตรีโดยทหารคสช.กบฏชาติ คนกำหนดเกมวันนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้ากบฏชาติที่กลัวการถูกจับไปประหารชีวิต แกไม่ยอมลงอะครับท่านดีเคารพพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็อีกคนหนึ่งที่หวังส้มหล่นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30เพราะฉะนั้นคนแบบเศรษฐาอุ๊งอิ๊งอนุทินนี่ไม่มีทางได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะไม่ใช่ทหารที่เขาสั่งให้